สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยมันส์วันศุกร์นัดประจำวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You หมายเลข 24 เริ่มเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับจากสนามมวยนานาชาติรังสิตคู่มวยนี้จัดไว้แน่นทั้งรายการครับมีมวยชิงแชมป์ว่างด้วยกัน 1 คู่นะครับเดี๋ยวมาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันศุกร์นี้กันก่อนครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 1 ของรายการเปิดหัวคู่แรกครับจะชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างยอดเอกชลบุรีอาร์ชมีเดียกรุ๊ปจะพบกับนิโรธสอบบุญมีฤทธิ์ต่อด้วยคู่ที่ 2 ของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างพัฒนชัยวอุรชาจะพบกับเพชรประมวลหจก.กุบกุบสิทธิส่วนคู่รองของรายการนั้นจะชกกันที่พิกัด 128 ปอนด์ครับแก้มือร้างตากันอีกครั้งระหว่างศักดิ์ศรี MC77 ครับจะพบกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่และคู่เอกนำรายการครับชิงแชมป์ว่าง True for You ครับรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับพิกัด 115 ปอนด์บวกเงินพิเศษอีก 1 ล้านบาทครับแก้มือร้างตากันอีกครั้งเป็นการพบกันระหว่างเพชรศิลาวอุรชาจะพบกับโชคพันล้านพอหลักบุญก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยมันส์วันศุกร์ฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูผมขอแนะนำครับมวยหูโอเร่7สีสู้ได้แน่นอนโทรหรือแอดไลน์ไปที่เบอร์ 0884946035 พร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกจะชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์ มาดูทางฝั่งยอดเอกกันก่อนครับยอดเอกชลบุรีอาร์ชมีเดียกรุ๊ปครับหรือเดิมๆก็คือเจ้าจอมโวอเพชรขุนศึกครับนักชกวัย 16 ปีมวยจากจังหวัดยโสธรครับยอดเอกนี่เป็นมวยขวานะครบเครื่องเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวาเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงเลยอาวุธนี่ถือว่ามีทุกลูกครับออกเป็นชุดบูสู้ดีอ่ะเดินเสียบเดินแทงนะมีโต้มีเถียงตลอดนอกได้ในดีครับวงในเพลงเข่านี่มีทั้งจับล็อกลัดขวางหน้าป้ายหน้าค้ำแทงแรงอ่ะขยันนะครับดุดันนะสำหรับเจ้ายอดเอกฟอร์มช่วงหลังของยอดเอกครับมีแพ้คะแนนให้กับมนัสกอจันหูนีครับที่สนามมวยพีชทีวีจากนั้นก็มาชนะน็อกยก 3 สไปเดอร์แมนสิทธิ์คูแป๋วที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีและล่าสุดไปชนะน็อกยก 4 ครับเทพมวยไทยเพชรหนองกี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ2ไฟหลังนี้โชว์ไว้สวยเลยนะครับสำหรับเจ้ายอดเอกส่วนคู่ชกของยอดเอกครับวันนี้เป็นนิโรธสอบบุญมีฤทธิ์ครับหรือเจ้านิโรธจิตอาสาบางแก้วนักชกวัย 17 ปีครับมวยจากจังหวัดพัทลุงนิโรธนี่ก็เป็นมวยขวานะเก่าเกมเลยฝีมือดีอะครบเครื่องตั้งรับจับทางเชิงชกดีครับเตะต่อยหนักแรงอาวุธถือว่าหลากหลายนะครับดักเสียบดักแทงมีบังมีกันโต้ทุกดอกเถียงทุกเม็ดครับนอกได้ในดีด้วยรวดเร็วครับวงในของเจ้านิโรธนี่ก็มีไล่แขนนะเด้งตีเด้งแทงแรงอ่ะจังหวะหลักเหลี่ยม IQ ไหวพริบมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ฟอร์มช่วงหลังของนิโรธครับมีชนะคะแนนเด่นมณีไฟเตอร์มวยไทยครับที่จังหวัดสงขลาจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับน้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์และล่าสุดครับมาชนะคะแนนน้ำตาลเดือด เกียรติชัดชัยครับแก้มือได้ที่เวทีมวยรังสิตครับ คู่ที่ 1 ของรายการครับพิกัด 109 ปอนด์เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ มวย เปิดเกมเตะหนักต่อยแรงนี่อยู่ทางฝั่งเจ้ายอดเอกเลยนะอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายครบเครื่องคล่องเลยเข่าในเหนียวแน่นส่วนประเภทฝีมือครบเครื่องนี่ ตั้งรับจับทางเชิงชกดีนี่อยู่ทางฝั่งเจ้านิโรธนะครับช่วงหลังก็เคลื่อนไหวขยับขยายร่างกายเอาไว้แล้วด้วยกันทั้งคู่เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่ที่ 1 ของรายการวันนี้ครับผมออกชอบไปทางฝั่งเจ้ายอดเอกนะมวยเปิดเกมครับเตะหนักต่อยแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายครับได้ลุ้นตลอดบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วลูกหนักลูกแรงถ้าถลดมวยหัวจิตหัวใจทีต่อทีโดนต่อโดนมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่ 1 ของรายการออกชอบไปทางฝั่งยอดเอกชลบุรีอาร์ชมีเดียกรุ๊ปดูว่าจะชนะนิโรธสอบุญมีฤทธิ์ครับ มาต่อที่คู่ที่ 2 ของรายการครับจะชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์มาดูทางฝั่งพัฒนชัยกันก่อนครับพัฒนชัยวอุรชาครับหรือเจ้าชายโทนวอุรชาเดิมนะครับนักชกวัย 16 ปีมวยจากจังหวัดอุบลราชธานี พัฒนชัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะเปิดเกมเลยอะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเดินเสียบเดินแทงกล้าแลกกล้าชนครับหัวจิตหัวใจดีนะประเภทชวนทะเลาะตลอดครับอาวุธนี่ถือว่ามีทุกลูกอะออกเป็นชุดแข้งซ้ายเตะนำหมัดต่อยตามศอกฟันนี่แรงเลยนะครับหวังผลได้วงในของเจ้าพัฒนชัยครับมีจับล็อกลัดขวางหน้าปั้มตีดันแทงดันสู้ครับขยันนะครับความพยายามนี่ถือว่าใช้ได้เลยฟอร์มช่วงหลังของพัฒนชัยก็มีแพ้น็อกยก 5 ครับเจ้าดอกไม้ป่าเพชรพัชระอะคาเดมี่ครับที่จังหวัดศรีสะเกษจากนั้นก็มาชนะคะแนนอาชาเงินประกรณ์พรสุรินทร์ครับที่เวทีมวยรังสิตและล่าสุดครับไปสะดุดแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรสายแสงเพชรเจริญวิทย์ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนคู่ชกของพัฒนชัยวันนี้ครับเป็นเพชรประมวลหจก.กุบกุบสิทธิครับเพชรประมวลนี่ก็นักชกวัย 20 ปีครับมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะเพชรประมวลเป็นมวยขวาครับเก๋าเกมครบเครื่องอาวุธถือว่าหลากหลายครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงอ่ะนอกได้ในดีครับเก็บกันบังโต้โต้หนักสวนคืนแรงรวดเร็วด้วยเข้าออกไวครับประเภทลำหักลำโค่นดีนะครับ วงในของเจ้าเพชรประมวลนี่ก็จับล็อกลัดเหนียวแน่นเลยนะเหนียวนึบอ่ะขวางหน้ายัดเข่าปั้มแทงแรงอ่ะครับเหลี่ยมตัวไหวพริบมวยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ฟอร์มช่วงหลังของเพชรประมวลครับมีชนะน็อกยก2สิงห์สั่งป่าลูกบุญมีครับที่จังหวัดบุรีรัมย์จากนั้นครับล่าสุดก็มาชนะน็อกยก3ลูกคูณเทศบาลจานแสนชัยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์2ไฟหลังนี้ถือว่าโชว์ไว้สวยเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรประมวล คู่ที่2ของรายการครับพิกัด114 ปอนด์คู่นี้ช่วงหลังก็เคลื่อนไหวร่างกายกันไว้แล้วนะครับ พัฒนาชัยครับหรือเดิมๆก็คือเจ้าชายโทนี่เป็นมวยซ้ายนะเปิดเกมอ่ะหัวจิตหัวใจดีนะครับตัวนี้กล้าแลกกล้าสวนเลยนะอาวุธถือว่าหนักแรงมีทุกลูกส่วนเพชรประมวลนี่ หลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับนอกได้ในดีเลยวงในถือว่าอาชีพหลักเลยล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นมากเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับออกชอบไปทางฝั่งมวยเก่าเกมอย่างเพชรประมวลนะมองว่าอาวุธหลากหลายนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงครบเครื่องคล่องละเพลงเข่านี่ถือว่าตีได้หนักตีได้แรงครับลูกหนักลูกแรงเสียดสีทีต่อทีโดนต่อโดนบทเบียดกันไปแล้วมากยกมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่2ของรายการออกชอบไปทางฝั่งเพชรประมวลหจก.กุ๊บกุ๊บสิทธิครับดูว่าจะชนะพัฒนชัยวอุรชาครับ มาถึงคู่รองครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกของรายการจะชกกันที่พิกัด128ปอนด์แก้มือร้างตากันอีกครั้งครับคู่นี้มาดูทางฝั่งศักดิ์ศรีกันก่อนครับศักดิ์ศรี MC77 ครับหรือเดิมๆก็คือเจ้าศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9ครับนักชกวัย21ปีมวยจากจังหวัดศรีสะเกษครับศักดิ์ศรีนี่ก็เป็นมวยขวาครับครบเครื่องตั้งรับจับทางฝีมือเชิงชกดีนะครับอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายเลยประเภทเตะขวาต่อยขวาครับเตะหนักต่อยแรงเก็บกันบังโต้ครับดักเสียบดักแทงดีนะครับรวดเร็วด้วยซ้ายหน้านี่ออกได้แม่นครับสกัดรบกวนตลอดวงในของศักดิ์ศรีครับจับล็อกลัดไล่แขนค้ำหน้าดันแทงเด้งตีสู้เหลี่ยมตัว IQ ไหวพริบมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับฟอร์มช่วงหลังของศักดิ์ศรีมีแพ้คะแนนให้กับเจ้าบุญหลงคองสวนภูรีสอร์ทที่เวทีมวยรังสิตครับจากนั้นมาชนะคะแนนก้องชัยชไหนดอนเมืองที่เวทีมวยรังสิตและล่าสุดครับไปชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนคู่ชกของศักดิ์ศรีวันนี้ครับเป็นคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับธงน้อยนักชกวัย 23 ปีครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะธงน้อยนี่ก็เป็นมวยขวาครับเปิดเกมรูปร่างช่วงชกดีประเภทกล้าแลกกล้าชนครับเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงเจ็บเลยนะครับดุดันบู๊สู้ดีด้วยเก่าเกมนะมีโต้มีเถียงตลอดศอกฟันแรงครับวงในของเจ้าธงน้อยนี่ถือว่าอาชีพหลักเลยนะครับจับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นครับขวางหน้าตั้งกำแพงยัดเข่าสู้ความพยายามดีครับธาตุมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฟอร์มช่วงหลังของธงน้อยก็มีแพ้คะแนนให้กับป้อมเพชร VK เขาใหญ่ครับที่เวทีมวยรังสิตจากนั้นมาชนะคะแนนเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับที่เวทีมวยรังสิตและล่าสุดก็มาสะดุดแพ้คะแนนให้กับคู่ชกในวันนี้ครับศักดิ์ศรี MC77 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับคู่ที่3ครับคู่รองน้องคู่เอกชกกันที่พิกัด128 ปอนด์แก้มือรั้งตากันอีกครั้งคู่นี้จัดว่าเป็นดาร์บี้ไฟท์เมืองศรีสะเกษเลยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยเชิงชกดีครับอยู่ทางฝั่งศักดิ์ศรีครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นเดินถึงตัวตลอดอยู่ทางฝั่งธงน้อยครับช่วงหลังเคลื่อนไหวร่างกายเอาไว้แล้วด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ถือว่าแก้มือรั้งตากันอีกครั้งเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับออกชอบไปทางฝั่งเจ้าศักดิ์ศรีนะมวยเคยชนะมามองว่าฝีมือเชิงชกดีครับอาวุธนี่ถือว่าหลากหลายครบเครื่องคล่องเลยมีทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงนอกได้ในดีได้ทั้งบู๊และบุญเลยนะครับบทเบียดกันไปแล้วแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนมากยกมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่รองของรายการออกชอบไปทางฝั่งศักดิ์ศรี MC77 ดูว่าจะชนะธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการศึกมวยมันส์วันศุกร์ประจำวันศุกร์นี้ครับจะชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์มีเข็มขัดที่ว่างนะครับ True for You รุ่น Super Flyweight เป็นเดิมพันด้วยครับและมีเงินพิเศษอีก1ล้านบาทครับใครจะได้ไปครองศุกร์นี้ได้รู้กันครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งเพชรศิลากันก่อนครับเพชรศิลาวออุรชาครับนักชกวัย 18 ปีมวยจากจังหวัดอุดรธานีครับเพชรศิลานี่เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องคล่องนะครับรวดเร็วอาวุธถือว่าหนักแรงครับดักเตะดักแทงเตะซ้ายต่อยซ้ายครับซ้ายยาวนี่เตะนำแรงนะครับเตะแล้วพับเตะแล้วขานอกได้ในดีอาวุธถือว่าออกเป็นชุดมีทุกลูกศอกสับศอกฟันอันตรายครับวงในนี่ถือว่าจับล็อกลัดไล่แขนนะดันแทงตั้งกำแพงยัดเข่าสู้ IQ มวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับฟอร์มช่วงหลังของเพชรศิลามีชนะคะแนนแพรวพราวมวยเด็ด789ครับที่เวทีมวยรังสิตจากนั้นมาชนะคะแนนสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์และล่าสุดครับชนะน็อกยก4โชคพันล้านพอหลักบุญครับที่จังหวัด บุรีรัมย์ฟอร์มช่วงหลังของเจ้าเพชรศิลานี่ถือว่าสดจากขั้วครับชนะติดต่อมาตลอดนะครับสำหรับเพชรศิลาส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือโชคพันล้านพอหลักบุญครับโชคพันล้านนักชกวัย 23 ปีมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีครับโชคพันล้านนี่เป็นมวยซ้ายเปิดเกมครับอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเหมือนกันนะครับเดินเสียบเดินแทงอ่ะประเภทกล้าแลกกล้าสวนแข้งซ้ายยาวๆเตะนำแรงครับหมัดต่อยตามนอกได้ในดีเลยนะครับก่อนจับตีก็มีศอกปักศอกฟันที่อันตรายครับออกแล้วหวังผลได้วงในของโชคพันล้านนี่ถือว่าอาชีพหลักเลยนะจับคล้องล็อกลัดปั๊มตีเด้งแทงแรงครับดูดันบูสู้ดีครับถึงตัวตลอดฟอร์มช่วงหลังของโชคพันล้านก็มีชนะคะแนนเพชรสมหมายสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนินครับจากนั้นมาชนะคะแนนจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับที่ช่องเจ็ดสีและล่าสุดครับมาสะดุดแพ้นอกยก4ครับให้กับคู่ชกในวันนี้ครับเพชรศิลาวออุรชาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ คู่เอกนำรายการครับพิกัด 115 ปอนด์คู่นี้ชิงแชมป์ว่าง True for You นะครับรุ่น Super Flyweight แล้วก็บวกเงินพิเศษอีก1ล้านบาทครับใครจะได้ไปครอบครองคู่นี้ถือว่าแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับฝีมือเชิงมวยช่วงหลังฟอร์มสดนี่อยู่ทางฝั่งเพชรศิลานะครับส่วนเจ้าโชคพันล้านนี่ประเภทเปิดเกมครับ เตะหนักต่อยแรงถึงตัวตลอดเข่าในเหนียวแน่นช่วงหลังถือว่าสดเหมือนกันนะครับเจ้าโชคพันล้านเพิ่งมาสะดุดแพ้เพชรศิลาไฟล่าสุดนี่เองครับคู่เอกนำรายการเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับออกชอบไปทางฝั่งมวยฟอร์มสดฟอร์มแรง แล้วก็ ถือว่าอาวุธหลากหลายครบเครื่องคล่องฝีมือเชิงชกดีอย่างเพชรศิลานะครับมองว่าบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วครับจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยเนี่ยครับกินเหลี่ยมกินทรงเลือกออกทีต่อทีโดนต่อโดนมองว่าน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับรวดเร็วกว่าครับคู่เอกนำรายการออกชอบไปทางฝั่งมวยเคยชนะมาอย่างเพชรศิลาวออุรชาดูว่าจะชนะโชคพันล้านพอหลักบุญครับเดี๋ยวมาทวนมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยมันส์วันศุกร์กันอีกสักครั้งครับคู่ที่1ของรายการเปิดหัวคู่แรกครับออกชอบไปทางฝั่งเจ้า ยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับดูว่าจะชนะนิโรธสอบุญมีฤทธิ์ต่อด้วยคู่ที่ 2 ของรายการครับออกชอบไปทางฝั่งมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเก่าเกมอย่างเพชรประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิครับดูว่าจะชนะพัฒนชัยวอุรชาส่วนคู่รองของรายการครับแกมือร้างตากันอีกครั้งครับออกชอบไปทางฝั่งเจ้าศักดิ์ศรี MC77 ครับดูว่าจะชนะธงน้อยลูกบ้านใหญ่และคู่เอกนำรายการครับแก้มือร้างตากันอีกคู่นะครับมีเข็มขัดที่ว่างครับ 2 for you รุ่น Super Flyweight บวกเงินเดิมพัน อีก1ล้านบาทครับออกช่อไปทางฝั่งเจ้าเพชรศิลาวอุรชาครับดูว่าจะชนะโชคพันล้านพอหลักบุญก็จบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยในรายการศึกมวยมันส์วันศุกร์ประจำวันศุกร์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันนี้ผมขอลาและสวัสดีครับ